ทำจมูกครั้งแรกเมื่อ เก้า ปีที่แล้วที่ M Med Clinic แก้จมูกทั้งทีก็ต้องที่ M Med Clinic เท่านั้นค่ะ ตอนนั้นโมทำ request คุณหมอไปว่าอยากให้ดูทรงธรรมชาติ แต่ในปัจจุบันเวลาถ่ายแบบก็อยากได้จมูกที่มีความ slope ปลายพุ่งมากขึ้น
ในเคสนี้หมอก็ใช้เป็นเทคนิค close นะคะ แล้วก็ใช้กระดูกอ่อนหลังหูมาเสริมรองบริเวณปลายจมูกนะคะ ให้ปลายมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
มิสแกรนด์กาฬสินธุ์ สองพันยี่สิบสี่
หมายเลขแปดนะโมอลิสาเข็มนาค
ค่ะ ยังไงก็ทาง M Med Clinic และหมอต้องขอแสดงความยินดีให้กับน้องนโมที่ได้ตำแหน่ง Miss Grand กาฬสินธุ์นะคะ
เพราะความสวยยอมกันไม่ได้